ความภูมิใจของอากาเซ่ leader คนเก่งเจบี้ก็อตเจ็ดขึ้นแท่นประธานบริษัท ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์เต็มตัวแล้ว หลังยื่นขอลิขสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าได้สำเร็จก่อนอื่นอีจันบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ leader คนเก่งของเหล่าอากาเซ่อย่างอิมแจบอมหรือเจบี้ก็อตเจ็ดเพราะในที่สุดหนุ่มเจบี้ก็ได้ขึ้นนั่งเก้าอี้ประธานบริษัทเต็มตัวแล้ว หลังเจ้าตัวได้ยื่นขอลิขสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าของบริษัท ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์ไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก ก็มีผลการพิจารณาออกมาแล้วว่าหนุ่มเจบี้ของเรา มีชื่อเป็นผู้ถือสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าของ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์และ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮเวอร์เชอร์ทั้งชื่ออังกฤษชื่อเการวม สิบสอง รายการและได้เลขทะเบียนเรียบร้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก ที่ผ่านมา โดยเครื่องหมายการค้าของ ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์ ก็จะครอบคลุมทั้งธุรกิจบันเทิง ลิขสิทธิ์เพลง ไฟล์เพลง วิดีโอรวมไปถึงสินค้าเช่น ผ้าปู ผ้าขนหนู เครื่องหนัง กระเป๋าและเครื่องประดับเป็นต้น ซึ่งหลังจากที่เพื่อนเจบี้ทำสำเร็จท่านประธานของเราก็ทำงานอย่างหนักโพสต์ผลงานของทีม สองสองศูนย์ วี โอ แอล ที ทีมทำเพลงชื่อดังของบริษัท ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์ ซึ่งเป็นทีมที่อยู่เบื้องหลังศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มล่าสุดของ จี โอ ที เจ็ด และเพลงของเจบี้เองลงอินสตาแกรมอย่างต่อเนื่องซึ่งผลงานต่างๆ ที่ทีม สองสองศูนย์ วี โอ แอล ที ทำก็จะอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัท ห้าร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์ นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเหล่าอากาเซ่จริงๆสำหรับ leader คนเก่งคนนี้ อย่างไรก็ตาม อีจันบันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านประธานบริษัทเจบี้ด้วยนะคะ